สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีเรื่องวิธีสังเกตอาการหายใจลำบากในเด็กมาฝากนะคะ วิธีสังเกตอาการหายใจลำบากในเด็กเนี่ย ก็จะมี วิธีสังเกตประมาณ สามสี่ ข้อใหญ่ๆนะคะ มีดังนี้ไปฟังได้เลยค่ะ
อาการแสดงแรกก็เป็นเรื่องอัตราการหายใจนะคะ ถ้าหายใจเร็วกว่าปกติเนี่ยก็เป็นภาวะหายใจลำบากเนาะ ปกติในเด็กจะหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่นะคะ ตามช่วงอายุค่าปกติก็มีดังนี้นะคะ ทารกแรกเกิดจนถึงอายุ หก เดือนเนี่ยต้องหายใจไม่เกิน หกสิบ ครั้งต่อนาที หก เดือนถึง หนึ่ง ขวบนะไม่เกิน สี่สิบ ครั้งต่อนาที หนึ่ง ขวบถึง ห้า ขวบเนี่ยไม่เกิน สามสิบ ครั้งต่อนาที หก ขวบขึ้นไปเท่ากับผู้ใหญ่คือไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งต่อนาที อาการแสดงที่สองก็คือเป็นเรื่องหายใจลำบากเนาะ ก็จะใช้ กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยปีกจมูกจะบานนะ แล้วก็หัวจะโยกตามการหายใจ แล้วกล้ามเนื้อตรงช่องระหว่างซี่โครงเนี่ยจะบุ๋มขณะหายใจเข้านะคะ ตรงลำคอบริเวณไหปลาร้าตรงกลางเนี่ยก็จะบุ๋มเข้านะ แล้วก็ตรงกลางอกเนี่ยก็จะยุบเข้านะคะ จากคลิปนะคะ ลูกศรก็จะชี้ให้เห็นว่าหัวโยกตามการหายใจเนาะ แล้วก็ปีกจมูกจะบานนะคะ อาการแสดงที่สามก็เป็นเสียงหายใจที่ผิดปกตินะคะ อาจจะเป็นเสียงฟิตฟิตคือจมูกตันนะคะ หรือเสียงฮืดฮืดเนี่ยแสดงถึงทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้นเนาะ หรือเสียงเป็นคลืดคลาด ก็แสดงถึงเสมหะในคอในหลอดลมส่วนบนนะคะ ส่วนเสียงหลอดลมตีบหรือเสียงกรอบแกรบในปอดเนี่ย คุณหมอต้องใช้เออร์สเตสหรือหูฟังทางการแพทย์เนี่ยฟัง จากคลิปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงดังฟิตนะคะ เสียงเหมือนจมูกตันเนาะ เราก็จะได้ยินเสียงครืดเนี่ยเป็นเสียงเสมหะในลำคอ
เป็น
ลูกศรที่ชี้เนี่ยก็แสดงถึงการใช้กล้ามเนื้อช่วยหายใจเนาะ ตั้งแต่บริเวณลำคอตรงไหปลาร้าตรงกลางนะคะ ตรงช่องซี่โครงแล้วก็ตรงบริเวณกลางอกนะคะ อาการแสดงที่สี่นะคะ ก็เป็นอาการทั่วๆไปเนาะ เด็กก็จะซึมนะคะ แล้วก็จะกินนมได้น้อยเนาะ เพราะว่าเขาเหนื่อยไม่มีแรงเนาะ แล้วก็รอบปากหรือสีผิวเนี่ยก็จะมีสีคล้ำหรือซีดนะคะ
ถ้าสงสัยว่าลูกเราอาจจะมีภาวะหายใจลำบาก หายใจเหนื่อยหอบ ก็ให้พามาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ฟังคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หมอฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ชื่อเพจแล้วก็ YouTube เนี่ยชื่อเดียวกันนะ ครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ